ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jaar Channel นะคะ อยากจะ fit smart แล้วก็ฟิตแบบเอ่อมีคุณภาพ มีสุขภาพดีนะคะ มาฟิตไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ใครเริ่มต้นดูแลสุขภาพอยู่นะคะ ขอดูมือหน่อย ใครที่อายุแบบ สี่สิบ ขึ้นไป หรือว่า สามสิบ อัพนะคะเอ่อมาพูดคุยกันได้นะ ก็สำหรับจานะจะแชร์ข้อมูลสุขภาพในเรื่องของการชะลอวัยการดูแลผิวนะคะ ทำไมต้องสวยชะลอวัย ทุกรู้ไหมว่ายุคนี้น่ะ อายุจริงกับอายุเซลล์ เพื่อนๆรู้จักอายุเซลล์ไหมคะ อายุเซลล์คืออายุของผิวเราเนี่ยว่าผิวเราเนี่ยอายุเนี่ยมันอาจจะดูอ่อนเยาว์เคยเห็นไหมคะ ว่าเฮ้ยทำไมแบบเฮ้ยคนเนี้ยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาอายุเยอะแล้วนะ แต่ทำไมเขาอ่อนเยาว์จังทำไมเขาดูเด็กจังใช่ไหมคะอ่ะก็จะมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยทำตามได้เออส่วนตัวจานะคะ ปีนี้ สี่สิบสอง นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ จะ สี่สิบสาม เต็มแล้วนะคะ ก็เราอะมาดูแลผิวโกงอายุกันนะคะ ให้ดูเด็กดูอ่อนเยาว์นะคะ ห้า เทคนิคในการดูแลผิวของเราให้ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เทคนิคแรกเลยนะคะ ก็คือการดูแลอาหารการกิน การเลือกกินนั่นเองค่ะ กินอาหารที่ดี กินยังไง อาหารที่ดีคืออาหารที่ครบห้าหมู่ อาหารที่ดีคืออาหารที่จะได้โปรตีนวิตามินเกลือแร่ไขมัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยครบถ้วน อาหารที่ดีก็คือเป็นอาหารที่ ทำให้สุขภาพเราดีนั่นเองนะคะ ร่างกายเรานะคะ เขาไม่รู้จักค่ะว่าอะไรคืออาหาร เขารู้จัก เขาไม่รู้จักอะว่าพิซซ่าชาบูหมูกระทะร่างกายอะเขาไม่รู้จัก เขารู้จักแค่ว่ามันคือ สารอาหารที่ กินเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นโปรตีน เป็นคาร์โบไฮเดรต เป็นไขมัน เป็นวิตามิน เป็นเกลือแร่ ร่างกายเขารู้จักแบบนั้น ก็คือร่างกายอ่ะเขารู้จักสารอาหาร ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้สารอาหารในร่างกายที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันเพียงพอ มันก็จะช่วยให้เราค่ะ สามารถมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีมี ผิวพรรณที่ดี มีการชะลอวัย โกงอายุได้เลยทันที อ่า นี่คือหนึ่งของเรื่องอาหารนะคะ เรากินอะไรเข้าไปร่างกายเราอ่ะจะได้แบบนั้น โดยเฉพาะห้าหมู่เนาะ บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโปรตีนเราต้องกินเท่าไหร่ล่ะ คาร์โบไฮเดรตเราต้องกินเท่าไหร่ล่ะ ถูกไหมคะ หลายๆคนรู้ไหมว่าเราในหนึ่งวันเราต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ เราถึงจะสุขภาพดี เราถึงจะชะลอวัยได้ เราต้องกินโปรตีนเนี่ยให้ได้ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว ทำยังไงล่ะ เราคำนวณไม่เป็นน่าลองดูนะคะ เอาหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวคือง่ายๆ สมมติจานน้ำหนักห้าสิบ จาก็ต้องกินโปรตีนให้ได้วันละห้าสิบกรัม อ่า จะหนักห้าสิบกิโลต้องกินโปรตีนให้ได้วันละห้าสิบกรัม แล้วห้าสิบกรัมเนี่ยเราหาจากไหนได้บ้าง อ่ะ ห้าสิบกรัมนะคะ ก็คือในเนื้อสัตว์เนี่ย เนื้อสดหนึ่งร้อยกรัมได้โปรตีนเข้าร่างกายยี่สิบกรัม ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะหนักห้าสิบค่ะ จะอาจจะต้องกินเนื้อสัตว์สองชิ้น แล้วก็ไข่สองฟอง เพื่อให้ได้ปริมาณห้าสิบกรัมค่ะ ร่างกายเราถึงจะสมบูรณ์ ร่างกายเราถึงจะพอดี แล้วห้าหมู่เนี่ย มันเกินอะไร มัน มันมีทั้งเกิน มีทั้งขาดถูกไหม แต่จะกินยังไงให้มันพอดี ส่วนที่เกินก็คือไขมัน คาร์โบไฮเดรต พวกนี้มันเกินอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในทุกอาหาร แต่ว่าส่วนที่ขาดก็คือโปรตีนกับวิตามินเกลือแร่ก็คือโปรตีนแล้วก็ผักผลไม้ อันนั้นคือส่วนที่ขาด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถเติมส่วนที่ขาดแล้วก็ลดส่วนที่เกินได้ ร่างกายเราก็จะพอดีค่ะ สมดุลกับอาหารห้าหมู่แบบนี้เลยค่ะทุกคน อ่า step ที่สองนะคะ ที่เราอ่ะจะดูแลตัวเองให้เอ่อชะลอวัยได้ อ่อนเยาว์กว่าวัยได้นะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายเนี่ย มันมีทำอย่างเหมาะสมนะคะ ก็คือออกกำลังกายด้วย มันมี weight training ใช่ไหมคะ มี cardio แล้วก็มีเป็น strength ก็คือยืดเหยียด หรือว่าโยคะพิลาทิสอย่างนี้นะคะ เราแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ ในการออกกำลังกาย ถ้าหากว่าเราต้องการ burn ไขมัน เน้นไปที่การ weight และ cardio ถ้าหากว่าเราต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เน้นไปที่การ weight ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการยืดเหยียดร่างกายเนี่ย ก็ใช้การ strength เข้าไปช่วย พวกนี้นะคะ การออกกำลังกายเนี่ย ก็ควรทำสัปดาห์ละอย่างน้อยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือว่าตกวันละ สามสิบ นาที ออกกำลังกายนะคะ ก็คือเพื่อทำให้เราอะแบบร่างกายสูบฉีดใช่ไหมอ่ามีเลือดสูบฉีดกัน มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ถ้าหากว่าเลือดในร่างกายเรานะไหลเวียนได้ดี เราก็จะสุขภาพดีค่ะ แล้วก็เราอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือการออกกำลังกายแบบ ช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้นด้วย ช่วยให้เราลดความเครียดได้ด้วย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็คือดีมากเลย ทำเลยค่ะ สัปดาห์ละสาม เอ่อ สามสิบ นาทีต่อวันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคือ ห้า วันต่อสัปดาห์ทำให้ได้ ก็จะสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีชะลอวัยไปได้ด้วยกันค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์อ่อนวัยขึ้นมาได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นี่แหละ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ เราอยู่แบบไหนอะ เราอยากอยู่แบบมีความสุข เราก็ยังควรที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพลังบวก เช่น เช่นเราคุยกับคนที่มี energy มีพลังงาน มีความกระตือรือร้น อ่ะ เราก็จะมีพลังบวกเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปเจอคนเศร้าไปเอ่อคนแบบทุกข์ระทม เป็นคนที่แบบ เอ่อ มีความ ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ทางร่างกายและก็จิตใจเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หดหู่ เพราะฉะนั้นการที่เราไปเจอเพื่อนบ้าง ออกไปแฮงเอาท์ ไปเจอสังคมใหม่ๆ ไปเจอบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย เอ่อ สามารถ balance กันได้ ให้มันมีความสุขได้ อย่างจาค่ะ จาก็ดูแลคนป่วยมาตลอดเวลา สิบ ปี ที่เราดูแลแม่มานะคะ จนตอนเนี้ยก็คือเราสามารถดูแลทั้งคนในบ้านแล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ ก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราอะค่ะ เอ่อ ปรับสภาพแวดล้อมขึ้นมาได้ เราก็จะสามารถมีสุขภาพดีได้ มีทั้งสุขภาพดีทั้งกายแล้วก็จิตนะคะ เมื่อสุขภาพดีและทั้งกายและจิตเนี่ย มันจะส่งผลออกมายังผิวภายนอกค่ะ ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยมีความลด เอ่อ ไม่มีริ้วรอย หรือว่าส่งผลให้ผิวภายนอกของเราเนี่ยมีความสดใสแล้วก็เปล่งปลั่ง อ่า ถ้าหากว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ นี่คือข้อที่สามค่ะ นะคะ ข้อที่สี่คืออารมณ์ สี่เรื่อง ข้อที่สี่ก็คืออารมณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงชะลอวัยได้นะคะ ก็คือเรื่องอารมณ์นั่นเองค่ะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ คือถ้าเราเป็นคนที่มีอารมณ์มีความสุข มี มีเสียงหัวเราะบ่อยๆนะคะ ดูรายการที่มันทำให้เราเนี่ยมีเสียงหัวเราะ ดูรายการที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อ อารมณ์ดีอะค่ะ เราก็จะช่วยให้เรานะคะ สุขภาพจิตดีได้ เมื่อสุขภาพจิตดีได้ ภายนอกเราก็จะสุขภาพดีตามไปด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องที่ห้านะคะ ก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเอง การนอนหลับพักผ่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย สำหรับหลายๆคนนะคะ ถ้าหากว่า เราเนี่ยนอนไม่ดีนะคะ มันจะส่งผลให้ร่างกายเรารวนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาลองนอนแบบสุขภาพดีกัน นอนยังไงแบบสุขภาพดี หนึ่งคือต้องหลับลึกค่ะ สองคือหลับก่อนสี่ทุ่มได้ก็จะดีมาก เพราะว่าในช่วงห้าทุ่มถึงตีสองเนี่ย ร่างกายเราอ่ะจะผลิตโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อซ่อมแซมตัวเอง นะ ก็ถ้าหากว่าเราสามารถหลับลึกได้ในช่วงนั้นค่ะ ร่างกายก็จะซ่อมแซมตัวเองได้อย่างดี เซลล์ของเราเนี่ยก็จะดูเด็กดูดีไปตลอดกาลค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะ สามารถเอาเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปทำกันค่ะ เอาไปดูแลตัวเองกัน เพื่อให้เรานะคะสามารถมีสุขภาพดีแล้วก็มีหุ่นดีได้ มีเอ่อผิวพรรณที่อ่อนเยาว์กว่าวัยได้ นี่คือ ห้า สูตรโกงอายุค่ะ ที่จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ เพิ่มเติมให้อีกข้อหนึ่ง เพิ่มเติมให้อีกข้อหนึ่งคือการดื่มน้ำทุกคน การดื่มน้ำเนี่ยคือสำคัญมาก เช่นเดียวกันกับการดูแลสุขภาพอื่นๆเลย ยิ่งเราดื่มน้ำเยอะนะคะ เอ่อ ผิวพรรณเราก็จะดี ระบบภายในเราก็จะดี เลือดเราก็จะไหลเวียนดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งดื่มน้ำดีผิวดี แล้วก็สุขภาพดีหุ่นดีลดน้ำหนักได้อีก โอ้โห นี่คือผลพลอยได้หลายๆข้อเลย จากการที่เรามาเริ่มต้นดูแลสุขภาพ แล้วก็ ฝากไว้เลยนะคะ ใครเริ่มต้นดูแลสุขภาพกันนะคะ สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ โอ้โห แล้วก็วันนี้จะไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ